สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน สำหรับคลิปนี้ผมมีเลขมาจากไทยราษฎร์มาฝากทุกคนครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ เลขตามไทยราษฎร์ได้ให้ไว้มีเลขดังนี้ครับ เก้า หนึ่ง สาม สี่ สอง ครับ ชอบคู่ไหนลองสลับจับคู่เลข ซื้อรัฐบาลไทยกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและสมหวังกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ